ดูเขาจะเอารถไปชั่งแล้ว เดี๋ยวเดินหน้านิดหนึ่งเด้อ เดี๋ยวทุบตัวลูกนิดหนึ่งก่อน หักซ้ายไป อีก อีก พอ พอ พอก่อน พอก่อน ทุบตัวลูกก่อน ไปเลย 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 ไปเลยครับ เอาไปขึ้นตาชั่ง ใส่เกียร์อะไรนั่น
เกียร์หนึ่ง
ไปวนไปเลย เจ๊เอ๋ขับเองครับ
รถน้ำมันก็มาส่งน้ำมันไปขึ้นตาชั่งนะ
แอบ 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 แอบทุบฝั่งนี้หน่อยเด้อ
แอบพอยัง
ไป ไป เดินหน้าไป เดินตรงก่อน ตรงก่อน หักซ้ายมา หักซ้ายมา ซ้าย ซ้ายหมดเลย ซ้ายมา ตรง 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 ทีนี้ ตรงไป อีก อีก พอ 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 ไม่รู้จะได้น้ำหนักหรือเปล่า ไป
ว้า ร้อน ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน
เดี๋ยว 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 เบรก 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 เบรกก่อน เบรกก่อน ตบตูดก่อน เออ ไปเลย
ชั่งน้ำหนัก
ไม่รู้จะได้ไหม เออ สาวเช็คน้ำมัน สาว ไปวะ แอบฝั่งขวาได้ก็แอบนั่นแหละ แอบขวาอีก แอบขวาอีก ขวาอีกนิดนึง แอบขวาได้เยอะเท่าไหร่ได้ยิ่งดีอ่ะ ซ้ายไม่ต้องห่วง ดูขวาอย่างเดียว เยอะแล้วนั่นน่ะ แอบซ้ายเยอะแล้วนะ แอบขวาหน่อย เดี๋ยวก็ยางระเบิด หักขวาดิ
ขวาจนสุดแล้ว
ก็เลยเทียบหมดแม่ลูกเลย
ว่าจะเทียบแต่แม่เว้ย
อีก เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เท่าไหร่
50 700
ฮะ
50 700
50 700
เออ
เออ พอดีแหละ เอามาคลุมผ้าออก 200 พอดีแหละ
ผ้าก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยออกไง
นี่มาแอบตรงข้างแมคโครนี่แหละ เสร็จแล้ว ถ้าบันไดลง ไม้สดๆ แล้วเราก็คลุมผ้า เรือมานี่เลย ร้อนครับ ร้อน เดินหน้ารถมา เราก็จะได้ล้างรถด้วย อาบน้ำไปด้วย ว้า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็คลุมผ้ากัน แล้วก็ออกเดินทาง เย็นๆ ช่วงเย็นๆ ก็ไปถึงนู่นก็ค่ำพอดีนะครับ ก็ร้อนครับ ช่วงนี้ร้อน พอดีแหละ ได้คลุมผ้า ตอนนี้เราก็ออกช่วงประมาณ 4 โมงเย็นพอดีครับ 4 โมงเย็น เจ้าน้ำเงิน ไปแล้วครับ เดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝาก FC เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับ เจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวเราขออนุญาตคลุมผ้าก่อนแล้วกันนะครับ เชิบเชิบ โชเฟอร์ โชเฟอร์